หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับด้วยการสยบ ranking อันดับ 4 ของมวยไทยรุ่นฟลายเวทลงไปได้สำหรับก้องธรณี ส.สมหมาย ถือเป็นอีกหนึ่งนักมวยไทยตอนนี้นะครับที่แฟนมวยชาวไทยนั้นชื่นชอบและกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นที่นิยมอย่างมากนะครับและก็มีแฟนมวยหลายคนนั้นบอกว่าก้องนี่แหละฮะมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์โลกคนใหม่ของประเทศไทย โดยคาดการณ์ว่านะครับก้องธรณีนั้นอาจจะมีโอกาสที่จะเจอรถถังในไฟชิงแชมป์ว่างมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับหรือไม่อาจจะเจอกับทางด้านฮิเรียสมามูดีเพื่อที่จะหาผู้ชนะนั้นเข้าไปชิงแชมป์ว่างกันอีกครั้งหนึ่งและด้วยความหนักความคมของอาวุธนะครับเป็นมวยจังหวะ2จังหวะฝีมือนะครับที่มีอาวุธเด็ดมีอาวุธหนักนะครับโดยเฉพาะหมัดซ้ายที่ออกได้เร็วได้คมดังกะงูฉกนะครับแถมยังมีพลังกำปั้นที่สามารถกล่อมคู่ต่อสู้นั้นลงไปนับลงไปน็อกได้ตลอดเวลาดังที่ไฟที่ผ่านมานะครับที่โชว์ให้แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกได้เห็นแล้วนั้นถึงพลังหมัดซ้ายที่ว่องไวนะครับและคมและหนักทำให้ทางด้านนักรบนั้นถึงกับไปไม่เป็นเลยนะครับแถมยังเรียกนับจากทางด้านนักรบได้อีกหากซุปเปอร์เล็กนะครับเป็นขวาทั้งแถบทางด้านก้องธรณีนั้นก็ต้องบอกว่าซ้ายทั้งแถบและก้องธรณีนั้นมีทีเด็ดตรงที่พลังกำปั้นและความเร็วในการออกหมัดทักษะการออกหมัดที่มีหลากหลายนะครับซึ่งก้องธรณีนั้นหากเจอกับนักมวยต่างชาตินั้นต้องบอกเลยนะครับว่าโอกาสที่ก้องธรณีนั้นจะสามารถเอาชนะนักมวยต่างชาติเป็นอะไรที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากนอกจากแม่ไม้มวยไทยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกก้องธรณีมีครบเลยแถมในเรื่องของหมัดนะครับหลังจากที่ได้มนัสบุงจำนงนะครับมาปรับสไตล์เป็นมวยสากลขนาดแท้มีการเข้าออกไวและมีการชกหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหมัดคอสหมัดอัปเปอร์คัตการบล็อกการป้องกันหมัดนั้นถือว่าก้องธรณีทำได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าก้องธรณีเจอกับนักมวยรัสเซียนั้นหายห่วงแน่นอนนะครับเพราะสไตล์การชกสากลมวยสากลของก้องธรณีนั้นไม่เป็นรองนักมวยต่างชาติเลยแถมยังมีพลังกำปั้นที่ไว้ใจได้ด้วยนะครับและในเรื่องของเชิงมวยไทยแล้วนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าเหนือกว่านักมวยต่างชาติแน่นอนและณตอนนี้เนี่ยก้องธรณีนะครับถ้าเกิดว่าเจอกับอิเลียสมามูดี้ในความคิดเห็นของผมเลยนะครับมองว่าก้องธรณีนั้นมีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะครับณเวลานี้จริงๆเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เหมาะสมกับก้องธรณีก็น่าจะมีเพียงแค่รถถังคนเดียวเท่านั้นนะครับในรุ่นฟลายเวทที่ดูแล้วสมน้ำสมเนื้อและเป็นอะไรที่แฟนมวยนั้นอยากดู มากๆ หลังจากที่ทางด้านก้องธรณีสามารถเอาชนะนักรบไปได้นะครับ เจ้าตัวก็ได้มีการโพสต์ Facebook ครั้งแรกนะครับ และเจ้าตัวก็ได้โพสต์ถึงบอสชาตรีโดยมีใจความใน Facebook ของก้องธรณีดังนี้ โดยก้องธรณีนะครับได้โพสต์เป็นข้อความภาษาอังกฤษสำหรับแฟนมวยชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งก้องธรณีก็น่าจะรู้ดีว่า ณตอนนี้นั้นมีแฟนมวยชาวต่างชาตินั้นชื่นชอบตัวเองอยู่เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ และเป็นตัวอย่างสำหรับนักมวยวันลุมพินี นักมวยไทยคนอื่นๆนะครับ การโพสต์ข้อความใน Facebook ในปัจจุบันนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีภาษาอังกฤษด้วยเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะแฟนคลับจากต่างประเทศที่เขาสนใจมวยไทยและติดตามนักมวยไทยนั้น เขาจะได้รับรู้ถึงความเคลื่อนไหวและมีการอัปเดตชีวิตประจำวันของนักมวย ก็จะเป็นการสร้างชื่อเสียงให้นักมวยคนนั้นมีฐานแฟนคลับจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายเป็นเรื่องดี และก้องธรณีทำได้ดีมากๆนะครับในจุดนี้ นอกจากก้องธรณีจะโพสต์เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ได้โพสต์ภาษาไทยโดยมีใจความถึงบอสชาตรีดังนี้นะฮะ บอสเคยไลฟ์สดมีช่วงหนึ่ง บอสบอกก้องธรณีต้องฝันให้ใหญ่กว่านี้ พัฒนาให้มากขึ้นกว่านี้ ตอนนี้ผมทำตามที่บอสพูดแล้วนะครับ และผมจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน หวังว่าสักวันผมจะมีโอกาสได้ยืนชิงแชมป์ขอแค่มีโอกาส ขอบคุณลูกพี่สอสมหมาย ขอบคุณทีมงานกลุ่มพลังใหม่ พี่น้องเทรนเนอร์ทุกคนในค่าย ขอบคุณพี่โน้ตที่คอยให้การสนับสนุน ขอบคุณทุกกำลังใจทั้งในสนามและทางบ้าน และนั่นก็เป็นโพสต์ของทางด้านก้องธรณีหลังจากที่สามารถเอาชนะนักรบไปได้ในศึก ONE Fight Night ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกว่าก้องธรณีนั้นได้จดจำคำพูดของบอสชาตรีที่อยากจะให้ก้องธรณีนั้นพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ และทางด้านก้องธรณีก็ได้เชื่อฟังบอสชาตรีนะครับและปฏิบัติตามในสิ่งที่บอสชาตรีแนะนำจนทำให้ตัวเองนั้นสามารถคว้าชัยได้ในไฟต์ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ พร้อมทั้งขอโอกาสในการที่จะเป็นตัวยืนในการชิงแชมป์โลกมวยไทยในไฟต์ถัดไปด้วย และก็ได้ขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนแฟนมวย ทั้งที่เข้าไปเชียร์ก้องธรณีในสนาม และชมอยู่หน้าจอทีวีจอมือถือเมื่อนัดที่ผ่านมานะครับ ซึ่งการโพสต์ในลักษณะนี้เนี่ยเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และถือว่าเป็นนักกีฬามวยไทยยุคใหม่นะครับในการสื่อสารกับแฟนมวยนะครับ พร้อมทั้งได้ตั้งเป้าหมายและเป็นคนที่กล้าพูดกล้าขอนะครับ ซึ่งแอดมินก็นึกถึงทางด้านจอร์จจาวิดขึ้นมาเลยนะครับ ที่เจ้าตัวนั้นได้พูดกับทางด้านบอสชาตรีจนบอสชาตรีนะครับให้สัญญาจอร์จจาวิดขึ้นไปลุย ONE ใหญ่นะครับเฉกเช่นเดียวกับที่ทางด้านก้องธรณีนั้นได้โพสต์ว่าขอโอกาสชิงแชมป์โลก ซึ่งเป็นการขอที่สมเหตุสมผลนะครับ และทางด้านก้องธรณีนั้นได้แสดงออกชัดเจนในเป้าหมายว่าเจ้าตัวนั้นพร้อมพัฒนาและอยากจะขอโอกาสอีกครั้งในการขึ้นชิงแชมป์โลก เป็นอะไรที่บอสน่าจะ ไม่ปฏิเสธแน่นอนนะครับ รอติดตามรอเชียร์กันได้เลยนะครับ ว่าไฟต์ต่อไปทางด้านก้องธรณีนั้น จะเจอกับอิเลียส มามูดี หรือจะขึ้นลิฟต์ไปเจอกับรถถังเลย ยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ อยากให้ก้องธรณีเจอกับใครนั้นก็สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลก อัปเดตสดใหม่ในทุกวัน aek studio ขอขอบคุณครับ